ชีวิตคนเราบางทีมันไม่ได้ยากเพราะว่าเราทำผิด แต่มันกลับยิ่งรู้สึกเหนื่อย เพราะเรากำลังทำถูกอยู่ต่างหาก ยิ่งใจเราดี ยิ่งคิดบวก ยิ่งมองลึก ยิ่งเข้าใจคน กลับกลายเป็นเราเจ็บง่ายกว่าคนอื่น ยิ่งเราเติบโตทางจิตใจ ยิ่งเรามีบุญ มีบารมีสะสมไว้ เหมือนยิ่งเดินขึ้นยอดเขา เหมือนยิ่งเดินไปในที่ที่ไม่มีใครเดินตามมาได้ ยิ่งสูง ยิ่งหนาว ไม่ใช่แค่คำพูดเล่นๆ แต่มันคือความจริงของคนที่หัวใจเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และสำหรับคนมีบุญ ความหนาวนั้นไม่ใช่แค่เรื่องอากาศ แต่คือความเงียบ ความเข้าใจผิด และความโดดเดี่ยวทางใจ ที่มาพร้อมกับแสงของความดี วันนี้ผมขอชวนคุณฟังเรื่องนี้ให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่า ความเหน็บหนาวในใจที่คุณรู้สึก ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณอยู่สูงและมีค่ากว่าที่คุณคิด หัวข้อที่ 1 บุญพาไปสูง แต่ไม่พาไปง่าย มีคนถามว่าทำไมคนดีบางคนถึงมีชีวิตที่ลำบาก ผมมักตอบว่า เพราะบุญได้ไม่พาเราไปสู่ที่ง่าย แต่มันพาเราไปอยู่ในที่เราควรอยู่ บางครั้งบุญเก่าไม่ได้ให้โชคลาภทันตา แต่ให้หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่แทน คนที่มีบุญบารมีมากในอดีตชาติ มักจะต้องแบกบางอย่างไว้ในใจ มักจะต้องเสียสละมากกว่าคนอื่น และมักต้องเลือกทางที่ยากกว่าเสมอ ชีวิตเขาอาจไม่ได้ง่าย ไม่ได้เต็มไปด้วยคำชม แต่สิ่งที่เขาได้คือจิตที่ลึกและใจที่มั่น เพราะบุญไม่ได้ทำให้เราสบาย แต่มันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น แม้จะต้องแลกด้วยน้ำตาก็ตาม หัวข้อที่ 2 คนมีบุญมักโดดเดี่ยวในความคิด คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม เวลาเราคิดอะไรลึกๆ แล้วพูดออกไป กลับไม่มีใครเข้าใจ หรือบางทีพูดไปแล้ว คนฟังแค่หัวเราะ แล้วบอกว่าอย่าคิดมากเลย จริงๆ แล้วคุณไม่ได้คิดมาก แต่คุณกำลังคิดลึกกว่าเขา คนที่มีบุญมักจะมีแววตาที่เห็นลึกกว่า มองโลกแบบไม่ตื้น เข้าใจคนแบบไม่ตัดสิน และนั่นเองที่ทำให้คุณโดดเดี่ยว เพราะคนที่อยู่ในน้ำตื้น เขาจะไม่มีวันเข้าใจความลึกของมหาสมุทร อย่าโทษตัวเองที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ให้ภาคภูมิใจว่า คุณกำลังเดินไปในทางที่ใจคุณเติบโตขึ้นทุกวัน หัวข้อที่ 3 ความหนาวของความดี คือบททดสอบบารมี ผมอยากบอกอะไรบางอย่าง ความดีที่คุณทำอยู่ มันไม่จำเป็นต้องมีใครเห็น มันไม่จำเป็นต้องมีเสียงปรบมือ เพราะความดีแท้ๆ คือสิ่งที่เราทำแม้จะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย และนั่นแหละที่มันหนาว หนาวเพราะทำดีแล้วไม่มีใครขอบคุณ หนาวเพราะยอมเสียสละ แต่กลับไม่มีใครเข้าใจ หนาวเพราะเราทำถูก แต่คนอื่นกลับตำหนิ แต่รู้ไหมครับ นี่แหละคือสนามของการฝึกบารมี เหมือนนักรบที่เก่งที่สุด ไม่ได้ฝึกในสนามประลองที่มีคนชม แต่ฝึกในที่เงียบ ที่มืด ที่ไม่มีใครเห็น ความดีไม่ใช่แค่เรื่องของการกระทำ แต่มันคือเรื่องของใจ และใจที่ยิ่งใหญ่มักถูกสร้างขึ้นจากลมหนาวแห่งความเข้าใจผิดเสมอ ดอท้าย หัวข้อที่ 4 คนมีบุญมักถูกทดสอบด้วยคนใกล้ตัว คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าคนที่ทำให้เราน้ำตาตกบ่อยที่สุด ไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือคนในบ้าน คนในครอบครัว คนที่เรารัก คนที่เราคาดหวัง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะกรรมที่ลึกที่สุดมักไม่ใช่กรรมกับคนนอก แต่มักเป็นกรรมกับคนใกล้ ที่ผูกกันมาแน่นที่สุดในอดีต และถ้าคุณเป็นคนมีบุญ คุณจะถูกส่งมาเพื่อชำระใจตัวเอง ผ่านบทเรียนที่มาจากคนใกล้ตัวนี่แหละ เมื่อเรายังโกรธไม่ลง ให้อภัยไม่ไหว นั่นแปลว่า บารมียังไม่พอ แต่เมื่อวันไหนเราวางใจได้ รักโดยไม่คาดหวังได้ เข้าใจโดยไม่ต้องให้เขาเข้าใจกลับ วันนั้นคือวันที่บุญบารมีเริ่มส่องแสงจากข้างใน
หัวข้อที่ 5 ยิ่งสูง ยิ่งต้องถ่อมตน ธรรมชาติของคนที่มีบุญมักจะถูกยกย่อง มักจะมีบทบาท มักจะถูกดึงขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่คนจำนวนมากเงยหน้ามอง แต่รู้ไหมว่า ยิ่งสูงไม่ได้หมายความว่าเรายิ่งต้องแสดงตัว บางทีเรายิ่งต้องถ่อมลง ต้นไม้ที่สูงมาก หากรากไม่ลึก ลมเพียงเบาๆ ก็โค่นลงได้ คนก็เช่นกันครับ หากขึ้นสูงด้วยบุญ แต่ไม่ฝึกรากแห่งความถ่อมตน ไม่นานก็อาจล้มเพราะอัตตาของตัวเอง ความถ่อมตนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือเครื่องป้องกันบารมีที่ดีที่สุด ยิ่งเราทำได้มาก ยิ่งควรพูดให้น้อย ยิ่งเราเป็นที่พึ่งของคนอื่น ยิ่งต้องฝึกเป็นผู้รับฟังให้มากขึ้น คนที่มีบารมีมากที่สุด คือคนที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองมีอะไรเลย หัวข้อที่ 6 ศรัทธาในใจคือผ้าห่มกลางลมหนาว เมื่อเราเดินขึ้นเขา เราจะเริ่มเจอลมแรง อากาศเย็น ความเงียบ ความอ้างว้าง แต่สิ่งเดียวที่ทำให้เรายังไม่ล้ม คือแรงใจที่มาจากข้างใน คนที่มีบุญมักเดินอยู่บนเส้นทางที่คนอื่นไม่เห็น เพราะเขากำลังแบกบางสิ่งที่ลึกกว่า และเขาต้องมีศรัทธา ศรัทธาในกรรม ศรัทธาในความดี ศรัทธาในการให้อภัย ศรัทธาว่าแม้ตอนนี้จะยังไม่มีใครเข้าใจ แต่สิ่งดีๆที่ทำมันจะมีผลแน่นอน ศรัทธาคือผ้าห่มของใจในวันที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง คือแสงไฟที่ไม่ดับ แม้ลมจะแรง แม้ท้องฟ้าจะมืด ขอแค่ใจคุณยังมีศรัทธา คุณจะไม่รู้สึกหนาว แม้จะอยู่คนเดียวบนยอดเขา หัวข้อที่ 7 การยอมรับความเข้าใจผิด คือชัยชนะทางใจ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนมีบุญเจ็บลึก คือการถูกเข้าใจผิดจากสิ่งที่ตั้งใจทำดี คุณอาจตั้งใจพูดความจริง แต่คนกลับหาว่าคุณสร้างปัญหา คุณอาจพยายามช่วย แต่ถูกมองว่าทำตัวเด่น คุณอาจเงียบเพื่อไม่ให้เกิดเรื่อง แต่กลับถูกกล่าวหาว่าไม่กล้า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีใจอ่อนโยน แต่มันคือบทเรียนของการสร้างขันติและอภัย หากคุณรับความเข้าใจผิดได้โดยไม่โกรธ หากคุณยิ้มได้ทั้งที่โดนกล่าวหา นั่นคือชัยชนะทางใจที่สูงกว่าการเถียงให้ชนะ หรือการเอาความจริงมาพิสูจน์ เพราะสุดท้าย คนที่ใจใหญ่พอ คือคนที่ไม่ต้องการพิสูจน์ตัวเองให้ใครเข้าใจ แต่รู้ว่าอะไรถูกอะไรควร แค่นั้นก็พอ หัวข้อที่ 8 บารมีแท้ไม่ใช่แค่ความสามารถ แต่คือความอดทน เราถูกปลูกฝังให้ชื่นชมคนเก่ง แต่ในทางธรรม บารมีแท้ไม่ใช่แค่เก่ง แต่คือทนได้โดยไม่เจ็บใจ ทนต่อคำพูดที่แทงใจ ทนต่อคำดูถูกที่ไม่เป็นความจริง ทนต่อการให้โดยไม่คาดหวังกลับ ทนต่อการทำดีโดยไม่ต้องการเครดิต เพราะความอดทนคือสิ่งที่สร้างบารมีลึกที่สุด คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียง แต่คือคนที่อดทนต่อความเจ็บแล้วไม่ปล่อยให้ใจเสีย อดทนแบบนี้ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเข้มแข็งจากภายใน และนั่นแหละคือบารมีที่แท้จริง หัวข้อที่ 9 ใจใส ไม่ต้องอธิบายทุกอย่าง ในบางสถานการณ์ การนิ่งเงียบมีพลังมากกว่าคำพูดเป็นพัน คุณอาจถูกเข้าใจผิด ถูกตีความผิด หรือแม้แต่ถูกใส่ร้าย แต่รู้ไหมครับ บางครั้งเราก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเลย ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเรารู้ว่าใจเราทำเพื่ออะไร และการที่เรานิ่งได้ คือการปกป้องใจไม่ให้สั่นไหว
ใจที่ใสไม่ต้องการให้ทุกคนเชื่อ เพราะมันรู้ว่าความจริงจะชัดขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลา จงรักษาใจใสไว้ อย่าให้คำพูดจากภายนอกทำให้คุณเปลี่ยนสิ่งดีที่คุณเป็น หัวข้อที่ 10 เมื่อไม่มีใครเข้าใจ ธรรมะเข้าใจเสมอ หลายครั้งในชีวิตเรารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ แม้แต่คนที่ใกล้เรามากที่สุด เราอยากระบาย แต่ก็ไม่มีที่วางใจ เราอยากพูด แต่พูดไปก็ไม่มีใครรับฟังด้วยใจจริง ในจังหวะแบบนั้น ขอให้คุณลองหันมาอยู่เงียบๆกับธรรมะ ธรรมะจะไม่พูด แต่ธรรมะจะรับฟัง ธรรมะจะไม่ตัดสิน แต่ธรรมะจะโอบใจคุณไว้ในความเงียบสงบ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่า ธรรมะจะทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่ท่านสอนว่า ธรรมะจะทำให้เรามีใจที่มั่น แม้ปัญหาจะยังอยู่ เพราะธรรมะเข้าใจเราทุกคน แม้ในวันที่เราไม่เข้าใจตัวเองเลยก็ตาม
หัวข้อที่ 11 คนดีไม่จำเป็นต้องถูกชอบ แต่จะถูกจดจำ คนส่วนใหญ่มักอยากเป็นที่รัก อยากให้คนชอบ อยากให้คนเห็นคุณค่า แต่ความจริงของโลกคือ ไม่ใช่ทุกคนจะรักในสิ่งที่ดี ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นในสิ่งที่งาม คนดีอาจจะไม่ได้เป็นที่รักในวันนี้ อาจถูกเข้าใจผิด ถูกตีความผิด ถูกมองว่าโลกสวย แต่คนดีจะถูกจดจำเสมอ จดจำในตอนที่เขาไม่อยู่แล้ว จดจำในตอนที่เราเจอความลำบาก แล้วนึกถึงคำสอนของเขา จดจำในความนิ่ง ความเมตตา ความเสียสละ เพราะความดีแม้จะไม่มีเสียง แต่จะทิ้งร่องรอยในใจคนไว้ลึกเสมอ จงทำดีต่อไป ไม่ต้องให้คนรัก แต่ขอให้คนเห็นค่าในวันใดวันหนึ่งก็พอ หัวข้อที่ 12 พระพุทธเจ้าก็เคยเดินอย่างเดียวดาย บางครั้งเราอาจถามในใจว่าทำไมเราต้องโดดเดี่ยว ทำไมไม่มีใครเข้าใจ ทำไมต้องเจ็บทั้งที่เราทำดี แต่รู้ไหมครับ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็เคยถูกคนกล่าวหาว่าหลงตน เคยถูกปฏิเสธ เคยเดินธุดงค์โดยไม่มีใครต้อนรับเลย แม้แต่คนเดียว เพราะหนทางของแสงสว่างมักเริ่มต้นด้วยความมืดก่อนเสมอ เราทำดีแล้วเจ็บ ไม่ได้แปลว่า ความดีนั้นไม่มีค่า แต่มันคือบททดสอบว่า เราทำดีเพราะอะไร
ถ้าเราทำดีเพราะใจศรัทธา ไม่มีอะไรพรากความดีนั้นจากใจเราได้เลย หัวข้อที่ 13 คนมีบุญจะถูกเลือกให้เป็นผู้นำโดยไม่ตั้งใจ คุณอาจไม่เคยอยากเป็นผู้นำ แค่อยากอยู่เงียบๆทำหน้าที่ของตัวเอง แต่วันหนึ่ง คนก็เริ่มหันมาฟัง เริ่มขอคำแนะนำ เริ่มให้คุณช่วยตัดสินใจ นั่นคือผลของบุญ คนที่มีบุญไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่ใจนิ่ง ใจใหญ่พอจะฟัง ใจลึกพอจะเข้าใจ และเพราะเหตุนี้คนรอบข้างจึงวางใจ และเลือกให้คุณนำทาง แม้คุณจะไม่อยาก แต่หน้าที่นี้ถูกส่งมาให้ เพราะคุณเหมาะที่สุดแล้ว จงใช้บุญที่มีเป็นแสง ไม่ใช่เพื่อส่องตัวเอง แต่เพื่อส่องทางให้คนที่ยังมองไม่เห็นทาง หัวข้อที่ 14 ปล่อยให้บารมีพูดแทนตัวเรา บางคนพูดมากเพื่อจะให้คนเชื่อ แต่สุดท้ายไม่มีใครฟัง บางคนพูดน้อย แต่สิ่งที่เขาทำกลับเป็นเสียงที่ดังกว่า บารมีไม่ใช่สิ่งที่ต้องโชว์ แต่คือสิ่งที่คนรอบตัวรู้สึกได้ จากท่าที จากน้ำเสียง จากความนิ่ง จากการให้อภัย จากการเสียสละโดยไม่พูดถึง ยิ่งบารมีสูง ยิ่งต้องนิ่ง เพราะเสียงของบารมีจะพูดเองโดยที่เราไม่ต้องอธิบาย หัวข้อที่ 15 รักษาใจให้อ่อนโยน แม้ใจคนจะหยาบกระด้าง โลกนี้มีคนมากมาย ทั้งคนที่ใจดี และคนที่พูดแรง ทำแรง เห็นแก่ตัว แต่เราจะเลือกแบบไหน ถ้าเราเคยเจอคำพูดที่บาดลึก เคยโดนดูถูก เคยโดนว่า เคยโดนตำหนิ มันจะมีสองทางเลือกให้เรา เจ็บแล้วใจแข็งขึ้น หยาบขึ้น ด่าตอบ เจ็บแล้วใจอ่อนโยนขึ้น เข้าใจมากขึ้น ให้อภัย และถ้าเราเลือกทางที่สอง เรากำลังสร้างบารมีในแบบที่ลึกมาก เพราะการอ่อนโยนทั้งที่ใจเจ็บ คือคุณสมบัติของผู้มีบารมีที่แท้จริง หัวข้อที่ 16 บารมีของการให้อภัย มีบางความเจ็บที่แม้ผ่านไปเป็นปีก็ยังไม่จาง มีบางคำพูดจากคนใกล้ตัว ที่แม้พูดแค่ครั้งเดียว แต่ฝังในใจไปตลอด แต่รู้ไหมครับ คนที่เลือกให้อภัย ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขาเข้มแข็งพอจะไม่เอาเจ็บไว้ในใจอีกต่อไป การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ให้เจ็บนั้นครอบงำชีวิตเราอีก และนั่นคือบารมีที่สูงมาก เพราะคนทั่วไปอาจให้อภัยไม่ได้ แต่คนมีบุญจะรู้ว่า ยิ่งปล่อย ยิ่งเบา ยิ่งวาง ยิ่งสูง ยิ่งอภัย ยิ่งสงบ หัวข้อที่ 17 ยิ่งสูง ยิ่งต้องมีเมตตา เมื่อคุณปีนขึ้นไปสูง ไม่ว่าจะในงาน ในใจ หรือในชีวิต คุณจะมองเห็นคนข้างล่างเล็กลง และนั่นคือช่วงเวลาที่คุณต้องเมตตาให้มากที่สุด คนที่ยังหลง คนที่ยังด่า คนที่ยังริษยา เขาไม่ได้เลวร้าย เขาแค่ยังไม่เห็นในสิ่งที่คุณเห็น อย่าไปโกรธเขาเลย อย่าด่วนตัดสินว่าเขาไม่ดี เพราะครั้งหนึ่งเราก็เคยอยู่ตรงนั้น ยิ่งสูงไม่ใช่เพื่อดูถูกใคร แต่เพื่อก้มลงมองด้วยเมตตา และเข้าใจว่า แต่ละคนมีเวลาของตัวเอง
หัวข้อที่ 18 แรงต้านคือเครื่องพิสูจน์แรงศรัทธา เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มทำสิ่งดี แรงต้านจะมา จะมีคนไม่เห็นด้วย จะมีเสียงนินทา จะมีคำพูดที่ทำให้ใจคุณสั่น แต่นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังเดินในทางที่ถูก เพราะถ้าไม่มีแรงต้านเลย แสดงว่าเรายังไม่ต่างจากโลก แรงต้านนั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ว่าศรัทธาในความดีของคุณแน่นแค่ไหน มั่นแค่ไหน และลึกเพียงใด หัวข้อที่ 19 คนที่โดนทำร้าย คือคนที่กำลังสะสมบารมี การเจ็บจากคำพูดคนอื่น การถูกรังแก ถูกด่าว่าทั้งที่ไม่ได้ทำผิด บางครั้งไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเรากำลังถูกกลั่นใจให้ละเอียดขึ้น ทุกครั้งที่เราเจ็บแต่ยังรักษาความดีไว้ได้ เรากำลังสะสมบารมี ทุกครั้งที่เรานิ่ง แม้ในใจจะเดือด เรากำลังทำให้ใจเข้มแข็งขึ้นอีกระดับ คนที่เจ็บแต่ไม่ตอบโต้ คือคนที่สร้างพลังเงียบที่ต่อไปจะกลายเป็นแสงของชีวิตตนเองและผู้อื่น หัวข้อที่ 20 หนาวแค่ไหนก็ไม่ทิ้งความดี หนาวคือความรู้สึก แต่ความดีคือทางเดิน คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย คุณอาจจะรู้สึกว่าทำดีไปเพื่ออะไร คุณอาจจะร้องไห้ในขณะที่ยิ้มให้คนอื่น แต่สิ่งหนึ่งที่ขอให้คุณรักษาไว้คือความดี เพราะความดีที่คุณทำวันนี้อาจยังไม่มีใครเห็น แต่ในวันหนึ่งมันจะกลับมาในแบบที่คุณไม่คาดคิด หนาวได้แต่ใจอย่าแข็ง เจ็บได้แต่อย่าทิ้งเมตตา เหนื่อยได้แต่อย่าทิ้งศรัทธาในความดี เพราะนั่นแหละคือหัวใจของคนมีบุญ ยิ่งสูง ยิ่งหนาว ไม่ใช่คำดราม่า แต่มันคือความจริงของจิตวิญญาณที่กำลังเติบโต หากวันนี้คุณรู้สึกว่าโลกไม่เข้าใจ รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหน็บหนาวทั้งที่คุณตั้งใจทำดี ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณไม่ได้อ่อนแอ และที่คุณเจอไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่มันคือเส้นทางของคนที่มีบุญ และกำลังจะยิ่งใหญ่กว่าที่คุณรู้ ขอให้คุณกอดตัวเองแน่น ๆ และเดินต่อไปด้วยความเข้าใจว่า ยิ่งสูงอาจจะยิ่งหนาว แต่ถ้าใจเราสว่างพอ แสงจากข้างในจะทำให้เรารู้ว่า ความดีไม่เคยหนาวจริงสำหรับใจที่มั่นคง
จากใจ ช่องสตินำทาง ขอบคุณที่ยังเลือกเดินบนเส้นทางของคนดี แม้จะเหน็บหนาวก็ขอให้ใจคุณอบอุ่นเสมอ ฝากกดติดตาม กดแชร์ เพื่อส่งเสียงนี้ไปถึงคนที่กำลังเงียบ และต้องการกำลังใจในความดีเหมือนคุณ สาธุครับ